สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Ravisara Channel ค่ะ วันนี้นะคะอูก็จะมาเล่าประสบการณ์หลอน เมื่อตอนอายุเท่าไหร่ นึกไม่ออกได้ละ ก็ตอนนั้นก็จะประมาณเก้าขวบนะทุกคน ซึ่ง ก็คือตอนนั้นอูก็ไปเล่นอยู่กับเพื่อนๆที่ บ้านเอ่อ ทับนครนะคะ ก็ไปเล่นปุ๊บกลับมามืดใช่ไหมตอนตอนที่กลับมาทุกคน ตอนที่กำลังขับรถอะกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์นะกลับ อูเห็นแหละ เงาเงาสีขาวนะไม่ใช่สีดำเป็นเงาสีขาว แล้วก็ขาวแบบ เป็นผู้หญิงนะ แล้วก็ใส่ชุดขาวด้วย ยาว แต่ว่าเขาลอยมานะทุกคน ลอยมาน่าจะติดกับอูอยู่แล้วอะทุกคน ก็คือ อูเห็นปุ๊บแล้วอูก็กอดกอดแม่ข้างหลังเลยแบบ แม่เร็วๆรีบไปหนูกลัวหนูกลัวอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แล้วตอนที่จะเข้าซอยบ้านใช่ไหม ซึ่งซอยบ้านตรงนั้นก็มีอุบัติเหตุโคตรจะเยอะเลยทุกคน ซึ่ง เมื่อปีไหนไม่รู้ก็จำไม่ได้เนาะที่ว่ามี อะไรนะมีนักศึกษาเขา ตุยอ่ะเออ นั่นแหละอุบัติเหตุอ่ะ ก็คือ <laughs> ทางนั้นพอดีเลยนะที่นักศึกษาเขาตุยอ่ะ กำลังจะเข้าทางเลี้ยวแล้วเห็นเห็นเป็นชุดนักศึกษาผู้หญิงอ่ะ เขาก็แบบพอจะเลี้ยวใช่ไหมเขาก็แบบลอยเลี้ยวตามมาด้วยอ่ะ แล้ว แม่ก็ด่าเลย ไม่ต้องตามมานะ ถ้ามึงตามมากูจะสาปแช่งให้มึงไม่ผุดไม่เกิดเลยอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แล้วเขาก็ไม่ตามมานะ ก็ หลังจากนั้นก็เข้าบ้านนอนค่ะทุกคนค่ะ ซึ่ง <laughs> อูก็เจออะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้วอะทุกคน มัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรถึงเจอนะ ก็ มีอยู่แค่นี้เลยทุกคนเพราะเรื่องมันไม่ได้เยอะ เจอปุ๊บก็เอามาเล่าให้ฟังเลย <laughs> ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ พี่ๆน้องๆคนไหนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้อูด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ